วิธีการวันนี้เราจะเริ่มฝึกการเขียนภาพอวัยวะต่างๆ การเขียนภาพอวัยวะต่างๆ ก็จะเริ่มจากการเขียนพวกคิ้วตาจมูกปากอะไรพวกนี้ก่อนเนาะ โดยดวงตาเนี่ย เดี๋ยวครูจะเขียนเป็นแนวทางให้ก่อนเนาะ หนูจะได้แบบ เอามาฝึก อ่า ดวงตาก็จะมีหลายลักษณะด้วยกันนะครับ ดวงตาก็จะเริ่มแบบทรงกลมก่อน เอ่อ นะ เสร็จแล้วก็จะมีส่วนของ เปลือกตา นะครับ เปลือกตาด้านบนจะทับเปลือกตาด้านล่าง นี้ตาของแต่ละช่วงวัยมันก็จะไม่เหมือนกันเนาะ ก็ใช้วิธีการวัดเหมือนเดิมเนาะ วัดจากจากนี่มาถึงนี่ เท่าไหร่ จากนี่มาถึงนี่เท่าไหร่ อันนี้ฝึกการวัดจากของครูก่อน ตรงนี้จะเป็นเส้นโค้งลงมา ตรงนี้จะเป็นส่วนของ ร่องดวงตา อันนี้ หัวตา ตรงนี้เปลือกตาล่างหรือถุงใต้ตาล่าง เขาก็จะมีชื่อเรียกว่า under back the eye นะ นี่คือเปลือกตาด้านบน เปลือกตาด้านบนเนี่ยมันจะทับเปลือกตาด้านล่างเสมอ นี่ก็เป็นกล้ามเนื้อ ส่วนของคิ้วอะไรต่างๆ อันนี้จะเป็นโครงสร้างแบบนี้มา คิ้วเนี่ยจะประกอบด้วยสามส่วนคือหัวคิ้ว ตรงกลางคิ้วแล้วก็หางคิ้ว แบบนี้ ในกรณีที่เป็นใบหน้า อย่างเงี้ย ด้านข้างเงี้ย เราจะมีเส้นแบ่งครึ่งลงมาแบบนี้ เพราะดวงตามันจะหันมาทางด้านนี้ เป็นส่วนใหญ่ถูกไหม ต้องเป็นเส้นโค้งแบบนี้นะ โดยการที่เรามองถึงเรื่องของปริมาตรทรงกลมตรงเนี้ย เรามองแบบนี้ เราจะแตะประมาณส่วนของเส้นผ่านศูนย์กลางตรงนี้ ลงมาแบบนี้ และดวงตาเนี่ย เขาจะมอง เขาจะมองมาทางด้านซ้าย ซ้ายมือเรานะ เพราะฉะนั้นลูกตาตรงนี้มันก็จะเฉียง เฉียงลงมาแบบนี้ ส่วนที่มันเป็นปลายเนี่ย มันจะถูกเปลือกตา ถุงใต้ตาด้านล่างทับอยู่ ส่วนที่เป็นด้านบนก็เหมือนกัน ก็จะถูกเปลือกตาด้านบนเนี่ยมันทับอยู่เหมือนกัน แต่ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของรูม่านตา รูม่านตามก็จะหันมาทางด้านนี้ นึกออกไหมครับ อ่า ที่เรา ซูม close up ไปที่ใกล้ๆ อ่า มันก็จะมีแบบ อ่า เรื่องราวที่มันสะท้อนเข้าไป ก็คือส่วนของ reflect ที่มันสะท้อนเข้าไปในส่วนของลูกตาเรา แบบนี้ อ่า นี่คือ อันนี้คือจะสาธิตวิธีการร่างก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวก็ ลงน้ำหนักให้หนูดูอีกทีหนึ่ง อ่า ก็จะมี ส่วนของ ขนตานะ ขนตานี่จะอยู่บริเวณช่วงเปลือกตาเลย แบบนี้ อันนี้คือดวงตาอันที่หนึ่ง อ่า แล้วถ้าเกิดเป็นดวงตาที่แบบถูกสันจมูกมันคั่นอยู่เนี่ย โดยเฉพาะจมูกของเด็กเล็กเนี่ย เขาจะสันจมูกจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ด้วยช่วงวัยของเขาเนาะ นี่ก็เป็นปีกจมูก ปีกจมูกจะต้องทับส่วนของปลายจมูกนะ นี่ถ้าเรายิงเป็นเส้นแบบ เส้นคู่ขนานมาแบบนี้ หรือเป็นเส้น perspective มาเนี่ย ตรงเนี้ยจริงๆแล้วมันจะเห็นเป็นลูกตาซ้อนอยู่แบบนี้ นึกออกไหม แต่มันมองไม่เห็นเพราะว่าส่วนของสันจมูกเนี่ยมันบังอยู่ เราก็จะเริ่มร่างจากส่วนที่เป็นเปลือกตาด้านบน ส่วนของคิ้ว อ่า อันนี้ก็เป็น ลูกตา นี่ นะครับ จะมีส่วนของเนื้อ กล้ามเนื้อที่มันย่นลงมานิดหน่อยนิดหน่อย แต่ว่าถ้าเป็นเด็กเล็กเนี่ยมันจะไม่ไม่ย่นมาก นี่คือน้ำหนักปลายจมูก ส่วนของร่องจมูก อะไรแบบนี้ ครับ อ่า ปลายดวงตาอันอื่น ถ้าเป็นดวงตาแบบ มองแบบเรามองต่ำกว่าตัว รูปทรงอ่ะ เราอยู่ต่ำกว่าตัวแบบเนี้ย แน่นอนมันจะเป็นเส้นเปอร์แบบนี้มา แล้วก็ใส่เป็นทรงกลม ทรงกลมเนี่ยเราก็จะร่างแบบเร็วๆเบาๆ นะ แตะจากส่วน เราอาจจะแบ่งเป็นสาม สามเส้นแบบนี้ อันนี้แหละคือตำแหน่งของลูกตา ซึ่งตำแหน่งของลูกตามันก็จะอยู่ในเบ้าเนาะถ้าเป็นกะโหลกเนี่ยก็จะเป็นเบ้าแบบนี้ นึกออกไหมอ่าเสร็จแล้วก็ ตำแหน่งนี้ก็จะเป็นตำแหน่งของหัวตา หัวตาตำแหน่งนี้ก็จะโค้งลงมา เอาทีละฝั่งเนาะ อ่านี่ก็จะ ถุงใต้ตาตรงนี้ มันจะ เชิดขึ้นมาแบบนี้ เพราะว่าตำแหน่งที่เราอยู่ต่ำกว่าเนี่ย มันจะมองเห็นแบบ ฐานด้านล่าง มากกว่า อย่างตรงนี้กล้ามเนื้อเขาไม่ค่อยชัดเนี่ยเขาจะ มองไม่ค่อยเห็นตรงส่วนของ ถุงใต้ตาสักเท่าไหร่ นะแต่มันจะมองเห็นเปลือกตาด้านในแบบนี้ มากกว่า อ่าอันนี้ก็จะเป็น เส้นนี้แบ่งลงมา แล้วแต่ว่าลักษณะของตำแหน่งของลูกตาเนี่ยมันหันไปทางไหน อย่างนี้ภาพสะท้อนในนี้ก็จะเป็นลักษณะของ อ่า เป็นรีเฟล็กของช่วงหน้าต่างเนาะ นี้ นี่ก็จะเป็นส่วนของ ปลายจมูก ส่วนของรูจมูก อ่าข้างนี้ ข้างนี้ก็จะถูก สันจมูกบังอยู่เหมือนกัน นะ ก็จะเห็นเป็นเส้นโค้งแบบนี้ เราก็จะเห็นดวงตาฝั่งนี้ <coughs> ก็จะเป็นตรงนี้ก็จะเป็นส่วน reflect reflect ที่เป็นภาพสะท้อนเข้าไปข้างใน จะเห็นเปลือกตาด้านบนชัดหน่อย เห็น นะปีกจมูกอีกฝั่งหนึ่ง อะไรเงี้ย ดวงตาอันต่อไป แล้วถ้าเป็นตาที่แบบมันมอง มาแบบนี้ล่ะ มองแบบมองแบบกดลงมาใส่เส้นแบบ เป็นเส้นคู่ขนานแบบนี้มาก่อน นะแล้วก็ ทุกครั้งเนี่ยเราจะต้องลากในส่วนที่เป็นลูกตาแบบนี้มา อืม นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของ ลูกตา ตำแหน่งของลูกตาดำ ตำแหน่งนี้คือตำแหน่งของ หัวตา ตำแหน่งนี้ก็จะเป็นตำแหน่งของ ถุงใต้ตา ตรงนี้ก็คือตำแหน่งของลูกตาที่มันมองมาทางด้าน ด้านซ้ายถูกไหมครับ มันจะเห็นแค่ ประมาณนี้ อันนี้ข้างนี้จะเห็นรูม่านตาด้วย แต่ในส่วนของรูม่านตาเนี่ยมันก็จะมี reflect เหมือนเดิมซึ่ง reflect เนี่ยมันจะมีความเป็น อ่า transparent transparent ก็คือความใส เหมือนเอาแผ่นใสที่แบบมาซ้อนๆกันอะ นึกออกไหม เนี่ยเปลือกตาบนต้องทับเปลือกตาล่างเสมอ อ่า ขนตา ไอ้ตรงนี้จะเป็น ถุงใต้ตาจะมีส่วนที่มัน อ่าเป็นพื้นที่ตรงนี้ก็คือกล้ามเนื้อมันจะแบบแบนๆหน่อยส่วนที่มันกำลังจะคุมลงไปบนส่วนของลูกตาอย่างเงี้ย แล้วถ้าเราลองสังเกตดูเนี่ย เปลือกตาเนี่ยมันจะกระทบมาโดนช่วงลูกตาใช่ไหมเงาตรงเนี้ย มันก็จะมีเงา ตกกระทบมาตรงนี้หน่อย อ่า ดวงตาข้างนี้จะเฉียง เฉียงลงมา เปลือกตาบน คิ้ว ต่อไปดวงตาด้านข้างนี่ ตรง ดวงตาหน้าตรงตาแบบตรงๆเนี้ย ดูตาใครเหมือนกันเนาะ ตาด้านข้าง ครับ อ่ะอันนี้พอเราได้ <coughs> ตำแหน่งดวงตา ทั้งสองข้างแล้วซึ่งตรงนี้มันจะเป็น เหมือนกับดวงตาดวงที่สามมันขั้นอยู่อย่างนี้ นะครับ เส้นนี้ เราจะแบ่งมา ประมาณหนึ่งส่วนสาม ของเส้นด้านบนและเส้นด้านล่าง เมื่อเราแบ่งตำแหน่งได้แล้วเนี่ยเส้นนี้คือตำแหน่งของหัวตา อ่าตำแหน่งของหัวตา อันนี้คือตำแหน่งของหางตา อันนี้คือ เยื่อบุบริเวณช่วงหัวตา จะเป็นต่อมแบบต่อมน้ำเลี้ยงอะตรงช่วงหัวตาเวลาเราเขียนตาแบบมันมีชีวิตชีวาไหมก็จะดูกันที่ส่วนของ หัวตาตรงนี้ด้วย เราแบ่งมาที่ หัวตาฝั่งนี้ โค้งมาด้านข้างแล้วก็ลงมาเป็นส่วนของหางตา พอเป็นส่วนของหางตาเสร็จแล้วเราก็จะแบ่งเป็นส่วนของ ฐานตาด้านล่าง ซึ่งตำแหน่งนี้ก็จะเป็น เปลือกตา ด้านบน เปลือกตาด้านบนก็จะมี สองเส้น นะความหนา อันนี้คือถุงใต้ตา ถ้าเด็กโตอย่างเราเงี้ยหรือวัยรุ่นหรือว่าคน โตเนี่ยจะเริ่มมีถุงใต้ตาที่มองเห็นชัดขึ้น นะครับ อ่าตรงนี้ก็ลากเส้นตรงลงมา มันก็ลากเป็นเส้นตรงลงมา เพราะตามันมองตรงเนาะ อันนี้ก็เป็นส่วนของ ลูกตาดำ ตรงนี้ก็จะเป็นถุงใต้ตาเนี่ย ทับมาหน่อยนึง อ่าอันนี้คือ รูม่านตา หรือที่เราเรียกกันว่าเรตินา ส่วนที่เป็นส่วนที่โฟกัสของดวงตาเราเนาะ อ่าแล้วก็จะมี reflect reflect ในที่นี้เป็นลักษณะเป็นเหมือนกระดานเป็นโต๊ะอะไรที่มันวางอยู่ เห็นไหม เป็นลักษณะของหน้าต่างซึ่งมันจะไม่แบบตรงๆนะเพราะว่า ด้วยลักษณะของรูปตาเราเนี่ยมันเป็น มันเป็นทรงกลมเนาะเราวิเคราะห์เหมือนกับทรงกลมที่เราเขียนไปเนี่ย อ่ามันก็จะ เป็นลักษณะแบบนี้ ถุงใต้ตาเยอะมากนะเนี่ยเราเนี่ย
นอนดึก
นอนดึก นอนดึกไหมคะ
ไม่เท่าไหร่
ไม่เท่าไหร่ ตีสองทุกวัน
ตีสองวัน
ไม่ใช่
อืม อ่านี่ก็คือ การเขียนภาพคนเนี่ยสิ่งที่สำคัญเลยนะก็คือ ดวงตาเพราะว่าเคยได้ยินเขาบอกว่าดวงตาคือ สิ่งที่บ่งบอกถึงความมีชีวิตที่สุดไหม นั่นแหละเขาถึงสตั๊ดดี้เรื่องของ ดวงตากันก่อนแบบนี้ รูม่านตารูม่านตาสำคัญนะต้องอยู่ตำแหน่งเดียวกันด้วย ประมาณนี้ อ่า ประมาณนี้นะครับพี่บัว แล้วก็คิ้วเนี่ย สังเกตว่ามันจะวิ่งโค้งไปตามปริมาตรของ กระบอกตา อ่า คิ้วมันจะวิ่งมาแบบนี้ เมื่อกี้ครูบอกไปแล้วว่าคิ้วมีกี่ส่วนนะครับ
สามส่วน
ประกอบประกอบไปด้วยอะไรบ้าง
มีหัวคิ้ว
เอ่อหัวคิ้วตรงกลางแล้วก็หางคิ้วโอเค
ตรงกลางแล้วก็หางคิ้ว
อ่าประมาณนี้เดี๋ยวจะให้ ล่างก่อน ล่างเป็นแถวแบบนี้ตามรูปแบบแบบนี้ก่อน นะครับ